สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองลำสี่บาร์มีบอลมีบอลที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเดอร์สาวสวยๆสวยๆน้องก้อยรับสายนะครับโปมาครับพี่บอลด่างบอลป่าบอลป้ายไม้เก่าไม้ใหม่ไม้แรสวยๆแจ่มจึ้งโดนตาต้องใจต้นไหนจัดเลยครับพี่เนาะเริ่มมาที่อ่าต้นนี้ก่อนละกันต้นนี้ก่อนละกันครับพี่มะนีมะนีล้อมเพชรสวยเด็ดตลอดกาลครับพี่อันนี้เป็นหน้าแผงนะจ๊ะหน้าด่างขาวอมชมพูใบใหม่เปิดอ่าออกส้มๆนะพี่เนาะสวยๆมะนีล้อมเพชรหน้าแผงหนึ่งร้อยบาทจ้ะพี่ไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผมไม่มีไม้เล็กกระถางสามกระถางสี่เด้อส่วนต้นไหนเป็นไม้อ่ากระถางใหญ่กระถางแปดนิ้วเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเนาะทุกต้นอยู่ใน ห้าจุดห้า ฟอร์มฟูสวยต้นใหญ่จ้ะหนึ่งร้อยบาทมณีล้อมเพชรหน้าแผงสวยต้นนี้เลยครับพี่ร้อยเดียวจ้างามๆเลยถัดมาเป็นศิราครับพี่ศิราหุ้มทองอันนี้หน้าชมพู อมเหลืองทองนี่ใบใหม่ใบนี้เลยครับพี่เปิดหน้าเหลืองทองสวยๆเลยเนาะนี่เลยจ้ะชมพูเหลืองทองไม้พันหน้าศิราหุ้มทองนี้เลยครับพี่ ห้าจุดห้า นะหน้าสวยๆสองร้อยบาทจ้ะพี่ต้นนี้จัดไปสวยแจ่มสองร้อยบาทศิราหุ้มทองหน้าชมพูเหลืองทองครับพี่งามๆเลยจ้ามณีเมฆราครับพี่สวยสวยครับผม ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่มณีเมฆราสวยๆนี่เลยบอลกาบด่างยันกาบด่างยันแข้งครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมณีเมฆราจ้า และต้นนี้กาบเช่นกันครับพี่เป็นบอลกาบด่างชื่อว่ามณีอานาคราชครับพี่มณีนาคราชสวยๆบอลกาบด่างต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่มณีนาคราชสวยๆรูปงามนามเพราะนี่จ้ะพี่ด่างแจ่มๆเลยนี่เลยจ้ะเอ้ยด่างสวยวากิวครับพี่ชมพูเนาะด่างขาวอมชมพูแล้วก็ใบนี้ออกเปิดอมส้มๆแล้วพี่เนาะมณีเมฆราครับพี่เอ้ยมณีนาคราชก็จะมีเมฆรา มณีนาคราชเออน้ำเมืองนนท์หน้าสวยสวยสวยหวานฉ่ำครับพี่ต้นนี้ชมพูอมเหลืองทองตรงสะโพกมาแล้วจะงามๆจ้ะณเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งครับผมต้นที่หนึ่งนี่เลยใส่ number ให้เลือกนะพี่เนาะต้นนี้ต้นที่หนึ่งร้อยเดียวจ้ะเอาวางก่อนครับผมส่วนต้นนี้ณเมืองนนท์หน้าสวยครับพี่นี่เลยใบใหม่เปิดหน้าเรื่องทองครับพี่ณเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนะครับผมต้นนี้เนาะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองณเมืองนนท์ครับพี่สวยสวยเลยจ้า และด้านข้างกันนี้อ่า ปึ๊บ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 เดี๋ยวนะพี่เล็งอยู่เล็งอยู่จะขึ้นอะไรต่อมาเอ้ยนี่โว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 เคโนใหญ่ครับพี่โวเคโนต้นใหญ่ครับพี่นี่เลยหน้าด่างแดงสวยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่ ล้น ห้าจุดห้า อันนี้อัพลงกระถางสิบได้เลยครับพี่โวเคโนใหญ่จริงๆนี่เลยด่างสวยฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าและมีตรงนี้ครับพี่ น้ำมังนนหนึ่งร้อยบาทต้นที่สามแล้วกันต้นนี้ครับพี่ด่างสวยชมพูฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงเปิดหน้าด่างเหลืองทองในใบใหม่แล้วนี่นะพี่ตรงสะโพกนี่เลยหนึ่งร้อยบาทต้นที่สามครับพี่ณเมืองนนท์จ้าด่างสวยฮาร์ปครึ่งนี่เลยฟอร์ม ห้าจุดห้า นิ้วและด้านในมีมณี มณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่อ่ะต้นนี้ นี่เลยใบใหม่เปิดหน้าออกเหลืองๆนะพี่เนาะด่างขาวอมชมพูเช่นกันหน้าแผงนะพี่เนาะมณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองนี่เลยหน้าแผงร้อยเดียวต้นที่สองจ้ะมณีล้อมเพชร สวยเด็ดตลอดกาลจ้า มาด้านข้างด้านข้างนี้ อ่า เดี๋ยวนะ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 จะปอจะปอครับพี่นี่เลยใบกลมมาแรงอันนี้ ด่างประครับหน้าสวยแจ่มชัดเจนใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่จ้าปอแก้ว ห้าจุดห้า อันนี้ต้นโตนะจ๊ะนี่เลยจ้ะต้นโตต้นโตต้นนี้ขอ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่จ้าปอแก้วใบกลมด่างประครับใบนี้สวยแจ่มจัดใบใหม่ล่าสุดครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะและด้านในเทวาสุวรรณครับพี่ด่างสวยๆนี้เลยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าครับพี่ไม้ครูปอหรือไม้อาจารย์ปอนั่นเองเจ้าของเมืองเกาะเกร็ดครับพี่นี่เลยจ้ะ ผสมบีดไม้ตัวนี้ออกมาสวยอีกหนึ่งต้นครับพี่ชื่อว่าเทวาสุวรรณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ด่างสวยๆโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้านี่เลย เม็ดสีนี่คือแม่ตัดกับความด่างแจ่มมากครับพี่เทวาสุวรรณครับพี่สวยสวยจ้ะนี่เลยต้นโตต้นใหญ่เด้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า แดงตัดป้ายเขียวสว่างสว่างครับพี่น้องเรจ้ะเรกาซี่สวยขยี้ไตหันแนวสวยขยี้ใจครับพี่แจ่มแจ่มนี่เลยสวยสว่างฟอร์มฟู ห้าจุดห้า ล้นครับพี่ยกแปดอุ้มสิบสวยจัดเลยต้นนี้เรกาซี่สามร้อยบาทจ้าพี่พี่งามงามเลยต้นนี้ครับพี่ใบดกมากป้ายสวยป้ายลึกนี่เลย เขียวตัดแดงสวยแจ่มเรกาซี่สวยขยี้ใจสามร้อยบาท ห้าจุดห้า นิ้วร้นร้นจ้าล้นล้นบัวสวรรค์ครับพี่สวยแจ่มนี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยบาทจัดไปครับพี่ใบกลมชมพูชมพูบัวสวรรค์ร้อยเดียวครับพี่นี่เลยใบดกแน่นมากอ้วนตุ๊บตับเลยนี่น้องอ้วนกลมบัวสวรรค์เด้อและต้นนี้เป็นดาราแผงครับพี่ดารานพรัตน์แผงเอ่อแดงป้ายตัดเขียวเขาจะออกแบบว่าเขียวแก่นะพี่ไม่ใช่เลกาซี่นะเลกาซี่จะเป็นเขียวสว่างเนาะอันนี้จะเป็นแดงตัดเขียวแก่นี่เลยจ้ะสีออกเข้มๆดารานพรัตน์แผงเขียวครับพี่สองร้อยบาทจ้ะต้นใหญ่ไซส์โตร้นร้น ห้าจุดห้า นิ้วจ้า และด้านนี้เดี๋ยวนะขอเปิดตรงนี้อีกนิดนึงครับพี่มหาราชครับพี่มหาราชนี่เลยสวยๆครับพี่หนึ่งร้อยบาทมหาราชนี่เลยใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวมหาราชครับผมและเจ้าสาวใหญ่เจ้าสาวใหญ่นี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะเจ้าสาวหน้าเขียวป้ายตัดชมพูงามๆครับพี่เจ้าสาวมีสองหน้านะจะมีหน้าชมพูตัดชมพูก็คือมันจะเกินกันหน่อยอันนี้จะเป็นหน้าเขียวแล้วก็ป้ายตัดชมพูนะมีมันจะเข้มเนาะมันจะตัดตัดอ่าความป้ายกับพื้นใบชัดเจนเขียวตัดชมพูนะมีเนาะเจ้าสาวใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆนี่เลยผมเอามือ โอบให้ดูเลยและ สีกาญจนาภิเษกครับพี่ gen สองหน้าสวยสว่างสว่างครับพี่ gen หนึ่งจะเป็นหน้าแบบว่าน้ำตาลตัดแดงอมเลือดหมูเนาะอันนี้จะเป็นหน้าชมพูนะพี่เขียวตัดชมพูนะเขาจะเรียกกัน gen สองเนาะสีกาญจนาภิเษกหน้าสวยสว่าง gen สองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากต้นต้นส้น <laughs> ต้นไม่ใช่ส้นอ่าไม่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 ใช่อ่าต้นต้นเออ ต้นโตต้นโตเออต้นโตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆจะอ่า <laughs> จะต้องลิ้นเครื่องรวนครับพี่เครื่องรวนแดดแรงแดดแรงและต้นนี้เดี๋ยวขอสักต้นหนึ่งต้นต้นนี้แล้วกันครับพี่เนาะหน้าสวยเม็ดสีแจ่มมาแล้วสีเลิกงามจ้ะนี่เลยครับพี่อ่าขอแบ่งหนึ่งต้นขอแบ่งหนึ่งต้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตนี่เลยครับพี่ฝ่ามือพ่อค้าครับพี่นี่เลยใบใหญ่เบ้อเร่อกัดแดงสวยมาแล้วสีเลิกงามไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เหนือดวงเหนือดวงครับพี่ต้นนี้เขียวตัดแดงแจ่มแจ่มจ้านี่เลยใบใหม่ล่าสุดกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่เนาะกำลังสวยร้นฟูเนาะนี่เลยเหนือดวงสามร้อยห้าสิบบาทจ้างามงามเหนือดวงครับพี่เขียวตัดแดงสูแจ่มใบใหม่ล่าสุดและใบนี้ใบรองครับพี่สามร้อยห้าสิบบาท ห้าจุดห้า นิ้วเหนือดวงจ้าเหนือดวงและต้นนี้เรกาเซ่อีกสักหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยจ้ะสวยสวยออกแดดหน่อยแจ่มโบบาโบบานี่เลยหลอดใหม่ล่าสุดครับพี่เลกาซี่สวยขยี้ใจสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะสวยสวย ห้าจุดห้า นิ้ว ร้นร้นเช่นกันจ้ะใบใหม่นี่คือแจ่มออกมาเลยเรกาซี่ต้นที่สองครับพี่ ดาราจ้าดาราเป็นดาราด่างนะพี่เนาะเขาเรียกว่าดาราลินนี่เลยมีชื่อใหม่แล้วเรียบร้อยครับพี่ต้นนี้ด่างสวยฮาร์ปครึ่งพื้นใบเขียวนะพี่เนาะแล้วก็ด่างขาวตัดแบบว่ากระดูกแดงแบบสวยหลากสีอะแล้วพี่ดูขอบใบขอบใบแดงเข้มปัดเลยอ่ะดาราลินครับพี่ เจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วอันนี้หกนิ้วหกนิ้วล้นล้นนะพี่หกล้นหกล้นนี่เลยต้นใหญ่มากครับพี่ไม้ใหม่ดาราลินเป็นดารานพรัตน์ด่างนี่ปกติดาราดาราเราจะป้ายเนาะอันนี้เป็นดาราด่างดาราลินเจ็ดร้อยบาทสวยสวยใบใหม่ล่าสุดใบนี้เลยจ้าวางก่อนครับผมถัดมาเป็นที่ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ด่างต้นใหญ่สายโตโอ้โหเฮหลอดใหม่ก็มาแล้วผมยกความใหญ่ให้ดูนี่ครับพี่สายใหญ่ต้นโตจริง <laughs> เป็นไม้อ่าเป็นลูกไม้ผ่ามีลูกไม้ด่างเหลืองนี่เลยเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่หลอดใหม่กำลังมานี่ใบนี้เพิ่งกลางนี่เลยด่างเหลืองทองอลามแท้แลตามลึงสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ลูกไม้ด่างไซส์ใหญ่ต้นโตหน้าด่างเหลืองทองสวยแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วเนาะนี่เลยใหญ่ๆเบิ่มๆครับพี่หน้าสวยๆต้นใหญ่จ้ะลูกไม้ด่างเหลืองทองจ้า เกสรกันหน่อยครับพี่อันนี้ขอไซส์ใหญ่ล้นๆนี่เลยจ้ะต้นนี้ ใหญ่ล้นๆเกสรภูมิลินนี่จ้ะอ่า ห้าจุดห้า ล้นครับพี่ยกรงแปดอุ้มสิบสวยฟูเลย หนึ่งพัน บาทครับพี่สวยๆไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เกสรภูมิลินหน้าเหลืองทองกระดูกแดงเข้มปัดไซส์ใหญ่ต้นโตจ้า ปีศาจแดงครับผมปีศาจแดงไซส์ใหญ่ต้นโตใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่ต้องบอกว่า ห้าจุดห้า นิ้วล้นนี่ออกแดดกันหน่อยแดงเข้มปัดครับพี่นี่เลยต้นใหญ่โตๆใบมันเงาสวยวิ้งสวยวับสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ปีศาจแดงจากปีศาจแดงนี่เลยหน้าแดงๆที่จริงใจครับพี่ใบมันเงาเจอแดดเข้าไปสวยมากต้นใหญ่ต้นใหญ่ปีศาจแดงครับพี่สามร้อยห้าสิบบาท ล้นร้นล้นล้นนี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันธุ์เอาไปอัพแปดอุ้มสิบได้เลยจ้าและต้นนี้ครับพี่ดาราดาราจากดาราลายไฟดาราลายไฟนี่เลยดารา ใหม่นี่เลยใหม่แกะกล่องครับพี่ดาราลายไฟต้นนี้ ห้าจุดห้า นิ้วล้นครับพี่ขออนุญาตแบ่งเจ็ดร้อยบาทจ้ะดาราลายไฟครับพี่นี่เลยร้อนแรงดังไฟลุกโชนนั้นแนวสวยๆครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้จ้ะ นี่เลยกระจายฮับเคิงฮับเคิงอ่ะดาราลายไฟสวยๆครับพี่เจ็ดร้อยบาทและต้นนี้ครับพี่อ่ามีต้นเดียวมีต้นเดียวผ่ามาได้ต้นเดียวครับพี่ผ่าแผงผ่าแผงต้นนี้คือผ่ามาจากเลกาซี่นะพี่ต้นนี้ก็คือแบบว่า ป้ายโหดป้ายสวยป้ายลึกแล้วก็จะเป็นแบบว่าใบอ้วนๆนะพี่เนาะจะออกกลมไหมก็ เชิงเชิงกลมๆป้อมๆแล้วก็แบบว่านี่เลยอ้วนๆพี่ดูใบร่างนี่เลยใบร่างนี่กลมบล็อกออกมาเลยนะนี่แล้วก็ไล่ฟอร์มขึ้นมาครับพี่แล้วใบดกด้วยอ่าขายเป็นในนามเรกาซี่แผงก็แล้วกันนะพี่เนาะเจ็ดร้อยบาทครับพี่มีต้นเดียวใครชอบแบบว่าทรงใบป้ายโหดป้ายลึกป้ายสวยป้ายแจ่มแบบนี้นะพี่นี่เลยเรกาซี่แผงจ้ะเจ็ดร้อยบาทมีต้นเดียวครับพี่อย่างสวยเลยแหละนี่เลย อ้วนตุ๊บตับน่ารักมากต้นนี้ครับพี่สวยๆจ้า ต้นนี้แดงตัดเขียวสวยๆไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่ชื่อว่าเวสเกตนะครับผมเวสเกตอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยอ่าไม้ใหม่มาแรงที่กำลังเป็นกระแสจะบินไปนอกไปจีนอีกหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเวสเกตนะครับผมสวยๆแบบต้นนี้โอ้รอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยแดงตัดเขียวมาเลยสวยๆเนาะเวสเกต หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่ไม้สวยไม้ใหม่ไม้เรไม้ใหม่ป้ายแดงแกะกล่องครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยสวยจ้านี่เลยเวสเกตครับพี่น้องชื่อว่าเวสเกตเนาะนี่เลยจริงๆก็เลี้ยงอีกสักนิดนึงก็จะพร้อมอุ้มลงแปดนะพี่ต้นนี้เนาะนี่เลยห้าจุดห้า นิ้วนี่คือฟูลแล้วมาต้นนี้ครับพี่หน้าสวยจัดครับผมอ่า Sunset Sky Sunset Sky เออเครื่องสะดุดนิดหน่อยครับพี่นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> Sunset Sky สวยๆร้อน ห้าจุดห้า ครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตยกแปดอุ้มสิบได้เลยต้นนี้ใหญ่แม่พันธุ์แล้วแหละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่หน้าส้มทองสวยจัด Sunset Sky ครับพี่ไม่ เลยถ้าพี่ไม่ไม่เอาไปยกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปยกให้แล้วกันนะ <laughs> กระถางแปดนะพี่เนาะอันนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า อยู่แต่คือล้นมากล้นมาก Sunset Sky หน้าสวย หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยจ้ะต้นนี้นี่เลย ส้มเหลืองทองสวยขยี้ใจซะเหลือเกินมาต้นนี้ครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้าเหลืองป้ายตัดเขียวสวยสวยครับพี่นี่เลยสะดือแดงๆนะพี่จ้านี่เลยนี่กลมบล็อกเลยอันนี้หยดน้ำนะพี่หยดน้ำนี่อยู่ตรงสะดืออยู่ตรงสะดืออ่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ห้าจุดห้า นิ้วล้นจะล้นล้นจ้ะนี่เลยสวยสวยและด้านในด้านในครับพี่ชิดน้อยชิดในจ้านี่เลยออฟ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 ติมัสครับพี่หน้าส้มเหลืองทองป้ายตัดเขียวพื้นใบสวยๆครับพี่แปดร้อยบาทไซส์ใหญ่ต้นโตล้น ห้าจุดห้า หน้าสวยครับพี่ออฟติมัสครับผมออฟติมัสจัดไปจัดไปจ้ะและมี อ่าเจ้าปอเจ้าปออันนี้หน้าสวยหน้าสวยหน้าสวยครับพี่นี่เลยด่างประครับเจ้าปอแก้ว ห้าจุดห้า นิ้วผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นแล้วกันครับพี่เนาะเจ้าปอแก้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ใบกลมกลมเปิดด่างประครับสวยสวยจ้ะ วางก่อนวางก่อนวางก่อนมากันที่ด้านนี้ครับพี่ Pink Ultimate ไม้ใหม่สุดยอดของความสีชมพูตามชื่อครับพี่แปลเป็นไทยนะพี่เนาะ Pink Ultimate Pink Ultimate นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ด่างสวยโตไวจ้ะสามร้อยบาทเลยครับพี่ Pink Ultimate ห้าจุดห้า นิ้วล้นแล้วจ้าสวยสวยเลยวางก่อนเมืองเกาะเกตแผงครับพี่เมืองเกาะเกตโอ้โหใบใหม่นี่คือแจ่มจึ้งมากครับพี่อ่ะเดี๋ยวฟอร์มเต็มก่อนนี่เนาะเมืองเกาะเกตแผงแดงครับพี่แผงแดงนี่เลยจ้ะสวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วใบใหม่ผมบอกเลยว่าแสบตามาก <laughs> แดงแสบตามากครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดครับพี่สวยสวยเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงสี่ร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งแล้วกันเนาะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นให้อ่าเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งก่อนสี่ร้อยบาทเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงนี้เลยจากสวยๆทุกใบ ไม่มีหลุดครับพี่ยิ่งใบใหม่นี่คือขยี้ใจซะเหลือเกินเอาวางก่อนวางก่อนวางก่อนมา ขออีกสักหนึ่งต้นเพราะว่าต้นนี้ก็ขยี้ใจสวยสะดุดตาผมซะเหลือเกินเดี๋ยวผมยกออกมาให้ดูครับพี่เวลาจะแดดนี้ เมืองเกาะเกร็ดแผงแดงครับพี่สี่ร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยสวยๆทุกใบไม่มีหลุดเช่นกันนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่ใกล้ๆใกล้ๆนี่จ้ะยังสวยเลยแหละเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงสี่ร้อยบาทต้นที่สองครับผมต้นที่สองสวยสวยเลยจ้า อุทยานอุทยานครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์สวยสวยต้นที่สองเนาะเมื่อกี้ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองใช่พี่เรือกป้ายตัดเขียวสะดือแดงแดงส้มๆสวยๆรอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลย ห้าจุดห้า นิ้วอุทยานหลวงราชพฤกษ์สี่ร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้าต้นที่สองถัดมาตรงนี้ครับพี่ด้านในก่อนด้านในก่อนเดี๋ยวผมเอื้อมให้ปื๊ดจากต้นนี้ครับพี่เกสรภูมิรินทร์ไซส์นี้ฟอร์มนี้กำลังฟูแต่ร้น ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยหน้าแดงสวยเข้มปัดกระดูกนะกระดูกนะพี่นี่เลยตัดความเหลืองป้ายเขียวครับพี่ เกสรภูมิรินทร์เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วสวยสวยจ้ะพี่จ๋านี่เลยเกสรภูมิรินทร์จ้า วางก่อน ปึ๊บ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 หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลนี่เลยหน้าแดงสวยเข้มปัดครับพี่นี่เลยแก้มน้องนานนังแดงกว่าใครหันแนว หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วหนึ่งเดียวในจักรวาลต้นที่หนึ่งครับพี่หลอดใหม่นี่เลยแดงครับพี่โฟกัสกันให้ดูซูมกันให้ดูเลยหลอดใหม่แดงปัดเลย หนึ่งพันสองร้อย บาท ต้นที่หนึ่งครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลครับผมแดงแดงต้นที่สองครับพี่อ่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สองหนึ่งเดียวในจักรวาลจ้ะนี่เลยหน้านี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่เพิ่งกลางมาแดงแป๊ดเลยหนึ่งเดียวในจักรวาลต้นที่สองครับพี่อีกหนึ่งต้นมาแดงๆเช่นกันครับพี่ หนึ่งเดียวในจักรวาลครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สามครับผมใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่ใบนี้ใบนี้ฟอร์มฟูสวยพุ่งแล้วครับพี่อีกไม่นานแป๊บเดียวพร้อมยกลงแปด หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สามครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลจ้า เหลืองทองสวยต้นนี้ครับพี่น้องชื่อว่า บี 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 แฮ่บับเบิลบีครับพี่ สาม บี เลยบับเบิลบีเหลืองทองอารามแท้อะไรตามดึงสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ ห้าจุดห้า นิ้วล้นแล้วนะอันนี้ล้นแล้วล้นแล้วนี่เลยพุ่งพุ่งร้อนร้อน ห้าจุดห้า บับเบิลบี สามร้อยห้าสิบบาทจ้าเหลืองจัดตัวนี้เหลืองจัดเหลืองเข้าตากรรมการมากเลยตัวนี้อ่าทองสยามครับผมนี่เลยหน้าดั้งเดิม original นะพี่หน้าเหลืองทองตัดแดงครับพี่ทองสยามสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่ง ห้าจุดห้า นิ้วจ้ะนี่เลยแต่ร้นฟู ห้าจุดห้า แล้วต้นที่หนึ่งเนาะ สามร้อยบาททองสยามอ่ะต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยหน้าแดงเหลืองทองที่แท้ true ของเดิมของแท้ original ทองสยามสามร้อยบาทต้นนี้ต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสวยๆงามๆตามท้องเรื่องหันแนววางก่อนจ้ะ มากันที่ด้านในชิดในครับพี่ชิดในชิดในเลยต้นนี้ครับพี่อ่า ม่านเศรษฐีอ่าด่างสวยตัวนี้ชื่อว่าม่านเศรษฐียกกันให้มาหน่อยประชันแสงแดดกันหน่อยสวยสวยครับพี่นี่เลยฮาร์ปเคิงฮาร์ปครึ่ง ม่านเศรษฐีสี่ร้อยบาทครับพี่ไม้แบบสะโพกผายใบเรียวนี่เลยด่างสวยๆม่านเศรษฐีสี่ร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้เลือกครับพี่นี่เลยใบมันเงาสวยสู้แดดมากต้นนี้ต้นที่หนึ่งเนาะอ่ะอีกหนึ่งต้นสวยๆด้านในครับพี่เดี๋ยวยกมาให้ดูจ้ะนี่เลยม่านเศรษฐีสี่ร้อยบาทต้นที่สองครับพี่สะโพกผายใบเรียวนี่จ้ะ ม่านเศรษฐีด่างสวยหวานเจี๊ยบครับพี่ชมพูชมพูชมพูจ้ะสี่ร้อยบาทต้นที่สองม่านเศรษฐีครับผม เรนูนครชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังหันแนวใหญ่ๆตัวนี้ครับพี่ใหญ่ๆตัวนี้กับเรนูนครหน้าด่างสวยสวยใบเบลเลอร์เบลเลอร์ครับพี่นี่เลยบับเขาให้ครับพี่ล้นฝ่ามือต้นใหญ่ไซส์โตแต่คืออยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่เนาะอันนี้จริงๆมันต้องไป อ่าน้องเขาต้องอยู่ในกระถางแปดหรือสิบแล้วตอนนี้สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่เนาะไซส์ใหญ่เรนูนครครับพี่เบิ้มเบิ้มไซส์ใหญ่ต้นโตผมเอียงให้ดูดีกว่านี่จริงๆน้องต้องไปอยู่ในกระถางน้องต้องไปอยู่ไปไม่ใช่ไปอยู่อะไรล่ะไปอยู่ไปอยู่ <laughs> จะไปอยู่อะไรขออนุญาตไปคายดิ้นทิ้งก่อนนะพี่เนาะอ่ะต้องไปอยู่ในกระถางสิบแล้วเออสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยสิบบาทเรนูนครใหญ่เบิ้มเบิ้มนะและตรงนี้ ราศีราศีครับพี่ราศีเมษนี่เลยครับพี่แดงด่างแดงสวยสวยครับพี่ตระกูลหนึ่งในสิบสองบอลกาบราศีเมษเนาะอ่าสองร้อยบาทครับพี่ตัวนี้สวยสวยราศีเมษหน้าแดงแป๊ดเลยนี่พี่เจอแดดเข้าไปใบมันเงาวิ้งวิ้งจ้ะราศีเมษสองร้อยบาทจ้าวางก่อนมากันที่ อ่าต้นนี้ครับพี่ไม้เหลืองชื่อว่าซับประสานโอ้โหเหลืองทองเตะตาจัดเลยต้นนี้ครับพี่ซับประสานสวยสวยครับผมนี่เลยครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้ว สวยกว่านี้ไม่น่ามีอีกแล้วครับพี่อ่ะต้นนี้เจ็ดร้อยบาทครับพี่ซับประสานสวยสวยจ้ะนี่เลยเหลืองทองสว่างมากครับพี่โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะสวยขึ้นกล้องเออสวยขึ้นกล้องสวยขึ้นกล้องซับประสานจ้าและแม่ฟ้าหลวงต้นนี้หน้าชมพูเหลืองทองครับพี่สวยสวยต้นใหญ่เลยนี่ผมเอามืออบให้ดูเลยล้น ห้าจุดห้า ครับพี่เนาะแม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมีข้างนี้ต้นหนึ่งครับพี่ขึ้นให้เป็น ตัวเลือกกันละกันเนาะสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งแม่ฟ้าหลวงใหญ่ๆหน้าสวยหน้าชมพูด่างทองเลยแล้วก็ต้นนี้ แม่ฟ้าหลวงครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสวยๆเช่นกันจ้านี่เลย ด่างเยอะด่างแจ่มด่างสวยด่างฮาร์ปครึ่งแม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทต้นที่สองต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองและตรงนี้ทิ้งท้ายกัน กับนี่เลยครับพี่ไม้เหลือง พุทธคุณสาธุสาธุจ้านี่เลยพุทธคุณนะพี่พุทธคุณไม้เหลืองทองสะดือ แดงตรงนี้แดงแบบแดงเข้มปัดจนออกแดงจนออกม่วงเลยนะพี่เนาะอันนี้ออกม่วงไหมเนี่ยสวยๆเลยจ้ะพี่พุทธคุณใหญ่ต้นโตล้น ห้าจุดห้า ครับพี่นี่เลยรอดใหม่มาแล้วจ้ะล้นล้นครับพี่ยกแปดอัพสิบสวยเลยพุทธคุณ หนึ่งพัน บาทนะพี่ต้นนี้เนาะไซส์ใหญ่ต้นโตล้นล้นแล้วครับพี่เนาะ เบลเลอร์เบลเลอร์เออใหญ่แม่พันธุ์ใหญ่ตั้งแม่ หนึ่งพัน บาทพุทธคุณจ้าสนใจต้นไหนครับพี่กิ้งก้างกันเลยจ้าสองสามสี่บารมีบอนนึกถึงบอนสีสวยเนาะนึกถึงผมนะครับพี่เนาะสองสามสี่บารมีบอนนะพี่เดี๋ยว อ่าโทรแล้วก็ทักไลน์ติดต่อน้องก้อยได้เลยนะครับพี่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะพี่ขอบคุณและสวัสดีครับ